เราชอบสะอาดสะอาดเราก็จะใส่ อย่างนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเผื่อเราชอบสีที่ว่ามันดู เคร่งขรึมหรืออะไร เดี๋ยวเราก็เปลี่ยน กางเกงกระโปรงอะไรก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ถ้าเผื่อคนรูปร่างดีเนี่ย มีเอวเนี่ย ก็จะเห็นนะคะ แต่ถ้าเผื่อเจ้าเนื้อนิดนึง ก็โอเคค่ะ ก็ใส่ได้ นะคะ จะเห็นว่า มันก็เปลี่ยนไปเรื่อย ตอนนี้ป้าน้องเป็นคนต้นแขนใหญ่ก็จะใส่ เสื้อที่มีแขน หรือ ปกปิดต้นแขนนะคะ เพราะตอน ตอนที่เรียนวิชาบุคลิกเนี่ย อาจารย์สมศรีกุสุมลนันท์นะคะ จับป้าน้องไป ยืนหน้าชั้น เราให้เพื่อนเนี่ยวิจารณ์ ท่านบอกว่าคอละหง ป้าน้องเป็นคนคอละหง คอยาว ให้แต่งที่คอ นะคะ แล้วก็ตรงก้นเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันบุบไปหน่อย ก็ให้ทำ ผ้ารูดๆมาใส่ จะได้ไม่เห็น ว่ามันบุบเข้าไปนะคะ แล้วต้นแขนใหญ่เนี่ยก็ต้องปิดต้นแขนเนี่ยค่ะป้าน้องก็ ทำเป็นชิ้นๆแล้วก็มาปะค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปปะตัวอื่นก็ได้ ถ้าเผื่อลงเสื้อแล้วมันเปลี่ยนยากนะคะ สนใจหรือมีปัญหาอะไรหรือ ถามป้าน้องได้นะคะ